สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุดเดช Channel คลิปนี้มีแนวทางหวยไทยรัฐบาลมาฝากนะครับ ให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ผมจะอธิบายในแต่ละงวด แต่อดีตและปัจจุบันนะครับ และมีสรุปโค้งสุดท้ายด้วย อย่าลืมสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ มาเริ่มที่แผ่นแรกสิบหน่วยบน ให้ดูที่ด้านล่างนะครับ นี่นะครับ งวดที่ออก เจ็ดแปดเก้า มันหลุดมาออก ฝั่งท้ายหมดเลยนะครับแปดเก้า ปกติผมจะจับ สองตัวแรกห้ากับสอง แล้ว ใช้ เลขหนึ่งเลขศูนย์เลขสี่เป็นหลักหน่วยนะครับปกติผมจับแค่นี้ ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ห้าสี่ สองหนึ่งสองศูนย์สองสี่ ทีนี้มันหลุดมาฝั่งท้ายหมดเลย ก็เลยผิดนะครับ ช่องสีแดงไม่ใช้นะครับไม่เอา ดูใบใหม่ มาต่อกับสิบหน่วยบนแผ่นที่สองนะครับเป็นงวดหนึ่งธันวาคมหกห้านะครับ ให้ไปดูที่ด้านล่าง นี่นะครับ ผมทำไว้สามกรอบสามสีกรอบสีแดงกรอบสีน้ำเงิน กรอบสีเขียวงวดที่แล้วหลุดมากรอบสีเขียวทั้งสองตัวเลย ก็คือแปดเก้า งวดนี้ก็เลยไม่มั่นใจนะครับว่าจับแบบเดิมมันจะ ถูกไหมมันจะแม่นไหม เอาเป็นว่าผมจับแบบเดิมไว้ก่อนนะครับถ้ามันไม่เข้างวดหน้าก็ค่อยจับแบบใหม่กัน ตามนี้นะครับ ใช้สามกับห้าเป็นหลักสิบ ใช้ช่องสีน้ำเงินเป็นหลักหน่วย ดังนี้ สามแปด สามสอง สามสี่ สามเจ็ด ห้าแปด ห้าสอง ห้าสี่ ห้าเจ็ด หลักหน่วยเน้นสอง สี่ เจ็ดนะครับ ส่วนสามกับห้าเป็นหลักสิบ ส่วนกรอบสีเขียวยังไม่ใช้นะครับดูไปก่อน มาต่อกับสรุปสามตัวบนใบแรกนะครับ ให้ไปดูที่ด้านล่าง นี่นะครับ ตัวเลขสีแดงมีทั้งหมดห้าชุด มี สอง ห้า เจ็ด สาม หนึ่ง เจ็ด สาม หก ศูนย์ สาม เจ็ด หนึ่ง เก้า แปด ศูนย์ มาต่อที่สรุปสามตัวบนใบที่สองนะครับ ชุดนี้คือตัวที่ผมเน้นตัวที่ผมชอบ ให้ไปดูด้านล่างนะครับ นี่นะครับ ตัวเลขสีแดงมีมีเพียงหนึ่งชุดเท่านั้น คือสอง ห้า เจ็ด อันนี้คือตัวเน้นหรือหลายคนที่ก็เรียก โค้งสุดท้าย มีเพียงตัวเดียว สอง ห้า เจ็ด มาต่อที่สรุปใบที่สามนะครับ สรุปสองตัวบนใบแรกของสองตัวบน ให้ดูที่ด้านล่างนะครับ นี่นะครับ ตัวเลขสีแดง มีทั้งหมดสิบชุดมีศูนย์ หก ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สี่ แปด ห้า เจ็ด หก ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า แปด ศูนย์ แปด สี่ มาต่อที่สรุปสองตัวบนใบที่สองนะครับ ให้ไปดูที่ด้านล่าง นี่นะครับ ตัวเลขสีแดงมีทั้งหมดห้าชุด นี่คือ ชุดเน้นชุดที่คัดออกมาจากชุดเมื่อกี้นะครับ ผมชอบห้าเจ็ด มาต่อที่เลขเด่นล่างนะครับอันนี้คือใบ ใบเก่าของงวดที่แล้วนะครับให้ไปดูที่ด้านล่าง นี่นะครับ งวดที่แล้วออก หกสี่ ผมให้เอา สี่ตัวสี่ช่องข้างหลังเนี่ยนะครับ ไปจับกับข้างหน้า หกหนึ่งหกศูนย์ แต่ปรากฏว่ามันมาออก ตรงกลางกลาง ออกหกสี่ ส่วนงวดวันที่หนึ่งธันวา ใบต่อไปนะครับ ส่วนในกรอบสีแดงนี้ ผมไม่ใช้นะครับผมใช้ใบใหม่ ใช้สูตรใหม่ทุกงวด มาต่อกับเด่นล่างใบที่สองนะครับ นี่คือสูตรใหม่ใบใหม่เป็นงวดของวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับ ให้ไปดูที่ด้านล่างนะครับ นี่นะครับ ผมทำไว้สามกรอบสามสี กรอบสีแดงมีสี่สองและกรอบสีน้ำเงินกรอบสีเขียว ให้ ให้ใช้กรอบสีเขียวนะครับ มาจับกับ กรอบสีน้ำเงินและสีแดงปกติจับแค่สีแดงนะครับ กลัวพลาด งวดนี้ให้จับทั้งช่องสีแดงและสีน้ำเงินนะครับ แบบนี้นะครับ ใช้ช่องสีเขียวนะครับตั้งเป็นหลักสิบ สามเก้า สามแปด สามเจ็ด สามหนึ่ง สามสอง สามสี่ ห้าเก้า ห้าแปด ห้าเจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ หกเก้า หกแปด หกเจ็ด หกหนึ่ง หกสอง หกสี่ ศูนย์เก้า ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ตามนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะกลับด้วยก็ได้นะครับ มาต่อที่สรุปล่างใบที่หนึ่งนะครับให้ไปดูที่ด้านล่าง นี่นะครับตัวเลขสีแดงมีทั้งหมดสิบหกชุด ให้ เอฟ ซี เลือกเอาเองได้ชอบตัวไหนชอบคู่ไหน หรือ หาเลขของอาจารย์ท่านอื่นๆที่แม่นๆมาเทียบดูนะครับมีติดอยู่คู่ไหนบ้าง มาต่อที่สรุปล่างใบที่สองนะครับ ให้ไปดูที่ด้านล่าง นี่นะครับตัวเลขสีแดง มีทั้งหมดสิบชุด อันนี้ชุดที่ ผมคัดออกมาจากใบแรกนะครับนี่คือชุดเน้น ผมชอบสองห้า ห้าสอง แล้วก็ห้าสี่สี่ห้า ทั้งหมดนี้ก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ให้ทุกๆคนพิจารณากันเอง ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะผิดหรือมันจะถูกนะครับ ให้พิให้เลือกกันเอาเอง อย่าลืมสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อ ไม่สนับสนุนสลากที่ผิดกฎหมาย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆหรือ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับยังไม่ผ่านกด YouTube เลย แล้วก็อย่าลืม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ